ผมว่าณวันนี้นะครับผมยัง ขอสงขอสงวนนิดนึงตอนนี้ผมยังให้คุณอภิสิทธิ์นะครับยังคือในใจนะ พี่น้องไล่แล้วล่ะนะครับแต่สำหรับผมนั้นผมบอกว่าท่านกล้าหาญอีกสักนิดหนึ่งได้ไหม กล้าหาญยังไง ปลดรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม สองปลดกสิทธิ์พิรม สามปลด รองนายกรัฐมนตรีหน้าหม้อ แล้วก็ถลกหัววอลเปเปอร์ ถ้าทำอย่างนี้ได้จะให้อภัย แต่ถ้าไม่กล้าก็แสดงว่า ผมขอพูดอย่างนี้นะครับผมนิดนึง เผอิญผมนั้นนอกจากจะเป็นครูบาอาจารย์และผมยังเรียนเรื่องหมอดูด้วยครับ ผมจะทำนายนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมทำนายอย่างนี้ครับ คือผมชอบแอบดูดวงนายก นายกคนที่บินไปอยู่ดูไบน่ะ ดวงเขานะครับดวงม้าจร ผมก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคนเป็นนายกทำไมดวงแย่ขนาดนี้ผมก็เลยไปดูดวงเมียเมียคุมกะลา เมียคุมกะลาหัว แต่เมื่อถึงที่สุดแล้วดวงคนก็คือดวงคนดวงม้าจรก็ ถูกประชาชนขับไล่ไปอยู่ดูไบ นั่นดวงคนนั้นนะครับ ฟ้าลิขิตคราวนี้ผมก็มาดูดวงอภิสิทธิ์เหมือนกันแอบดู ดวงอภิสิทธิ์เป็นอย่างนี้ครับ หลังคาตากแดด หลังคาตากแดดดวงเมียพอใช้ได้ แต่ถ้าท่านไม่หาทางลงให้ดี บ้านท่านจะตากแดดท่านจะหนีไปอยู่แบกแดดครับ ไม่ต้องไปแก้ดวงทำดวงหรอกครับถ้าท่านไม่หาทางลงให้ดี ท่านไปอยู่แบกแดดแน่นอน นี่คือดวงของคุณอภิสิทธิ์ ส่วนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ มันมีอาถรรพ์ที่ศรีสะเกษครับ รัฐมนตรีคนไหนก็ตามที่ไปศรีสะเกษ อย่างไม่ถูกต้องไม่ไปกราบหลวงพ่อโต ไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นอดีตนายก ไปอย่างเหยียบเหยียบย่ำแล้วก็ไม่ให้ความเคารพนับถือไม่ไปกราบหลวงพ่อโต ไม่มีกลับไปดีสักรายครับถูกเดินขบวนขับไล่ถูกไล่ออกถูกปลด เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนในช่วงปลายเดือนที่แล้ว รองนายกรัฐมนตรีหน้าหม้อแอบไปที่ศรีสะเกษ ไม่ไปกับหลวงพ่อโตครับ ไปรับล่อๆไปรับรับล่อๆแล้วก็แอบไปแถวชายแดนผมก็ขอทำนายว่าคนนี้ได้ผ้าขาวม้าผูกเอวผูกคอมากเท่าไหร่ผ้าขาวม้าจะผูกคอดึงลงเวทีครับ หนีไม่พ้น หน้าหม้อหนีไม่พ้น ออกแน่นอน อาถรรพ์ศรีสะเกษแรง เรื่องนี้รวมแม้กระทั่งฮุนเซนด้วย ฮุนเซนแอบมาที่เขาพระวิหารแอบมาที่วัดแก้วแล้วก็มาทำลับๆล่อๆแล้วก็ดูถูกชาวศรีสะเกษณวันนี้ยิงปืนใส่ชาวศรีสะเกษไอ้นี่ตายไม่ดี ฮุนเซนตายไม่ดีเพราะทุกวันนี้นะครับประเทศกัมพูชาไม่ใช่ประเทศสังคมนิยม เป็นทุนนิยมสามัญ ใครอยากสร้างบ่อนการพนันเอาเงินมาใครอยากสร้าง ขอประทานโทษครับท่านผู้หญิงซ่องโสภีนีก็เอาเงินไป ให้ให้ใครก็ไม่รู้แถวนั้นแล้วก็ได้สร้างกันนี่ก็คือปัญหาที่เขากำลังทำอยู่ก็คิดว่าคนนี้คงจบไม่ดีประชาชนเขมรคงจะเอาเรื่องอยู่เช่นเดียวกันไม่แน่อาจจะได้กินลูกปืนฝั่งเดียวกันก็ได้ครับ ประการสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือเอ่อขอใช้เวลาอีกประมาณสัก ขอขอ ครับหน้าหม้อท่านจำลองบอกว่าไม่ให้ใช้คำนี้ขอถอนครับว่าหน้าหม้อนะครับ ขอพูดว่าหน้าดำแทนก็แล้วกันครับ อันสุดท้ายก็คือ อาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งครับ อาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริและคณะที่ไปทำงานรับงานวิจัยนี้ความจริงผมเป็นคนที่ติดตามงานของอาจารย์ชาญวิทย์มาร่วมยี่สิบปีแล้ว หลายอย่างเป็นงานแปลไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นของ ดี อี จี ฮอน ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนของกีรติภูมิศักดิ์ว่าด้วยชนชาติขอมเขียนไว้ดีอาจารย์ชาญวิทย์เพียงแต่มาปะปะโปโปแล้วก็เอาไปพิมพ์แล้วก็ได้หน้า นี่คือสิ่งที่ผ่านมาแต่เที่ยวนี้ไปรับเงินมา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนั้น ปรากฏว่าผมไปอ่านดูผมไปตามดูที่อุบลนะครับผมไม่มาที่นี่ ไปแถลงงานที่อุบลที่มมราชภัฏอุบล ขนาด บอกว่าขอมาฟังคนท้องถิ่นความคิดเห็นของคนท้องถิ่น ไม่มีครับคนท้องถิ่นไม่ได้พูดสักแอะเลยบอกว่าหมดเวลาแล้ว นั่นคืออาจารย์แต่ในขณะเดียวกันคนชื่อสำลิดลือชัย สำลิดบรรลือ เป็นพิธีกรด่าพันธมิตรชอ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 เลยวันนี้ผมขอฉีกหน้าตรงนี้ให้ไปทั่วประเทศเลยครับ คนคนนี้ สำหรับอาจารย์ชาญวิทย์ผมขอแตะนิดหนึ่งว่าทีมงานตรงนี้ครับมีการตัดตอนทางวิชาการนิดหนึ่ง กล่าวหาว่าตอนนี้กำลังกล่าวหาพันธมิตรเป็นคนสร้างปัญหาเกิดปัญหาชายแดนซึ่งเรื่องนี้ ผมขอให้ความเข้าใจอย่างนี้ครับว่า ขอเท้าความนิดหนึ่ง ในช่วงแรกในสมัยก่อนนั้น ในเอกสารที่อาจารย์ชวิตและคณะไปทำนั้นจะพูดถึง จอมพลป ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจอมพลปกรีธาทัพเข้าไปยึดเสียมราชพระตะบองคืนหลังจากที่ฝรั่งเศสเอาเรือปืนมาข่มขู่แล้วก็เอาไปตั้งแต่สมัยรห้า อันนั้นเรียกว่าจอมพลปเมื่อเกิดสงครามโลกก็กรีธาทัพเข้าไปยึดคืน ซึ่งตรงนี้ครับก็ไปอ้างข้อความของท่านปรีดีพนมยงค์ว่าท่านปรีดีไม่เห็นด้วย ตรงนี้ครับ ถ้าไปดูแบบซื่อบื้อก็จะก็จะมีความเห็นอย่างนั้น แต่ถ้าดูให้ละเอียด จะเห็นว่าแม้กระทั่ง ปรีดีพนมยงค์ท่านปรีดีพนมยงค์นั้นท่านเกลียดฝรั่งเศสมากในฐานะฝรั่งเศสเป็นนักล่าอาณานิคม ท่านไม่พูดอะไรมากแต่ท่านเอาอาวุธที่เหลือจากเสรีไทยให้กับ ประเทศลาวและเวียดนามไปฟัดกับฝรั่งเศสจนเวียดนามและประเทศลาวกู้เอกราชได้จนถึงทุกวันนี้ปรบมือกับท่านปรีดีด้วยครับ เสรีไทยเป็นอย่างนี้ครับ แต่นักวิชาการของอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริ หัวอ่อนๆอักขพลคำคูณอย่างนี้ยังไม่รู้ภาษีภาษาเรื่องนี้เท่าไหร่นักหรือรู้แต่ทำเป็นอำไว้คิดว่าคนอื่นไม่รู้ก็มาทำอ้างปรีดีมาด่าพันธมิตรมาด่าด่าคนอื่นแล้วก็รับเงิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านไปทำงานวิจัยแบบนี้ใช้ได้ไหมครับพี่น้อง แบบนี้ผมขอท้วงติง ขอ ตำหนิอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริและคณะถ้าทำแบบนี้อย่างวันนั้นที่ม.อุบลที่ม.ราชภัฏอุบลท่าน ไม่ให้คนอื่นที่มีความคิดเห็นแตกต่างพูดเลยแม้แต่นิดเดียวอ้างว่าหมดเวลาแบบนี้เป็นวงเสวนาที่แย่มากที่ผมเคยเห็นในประเทศไทย สำหรับ เรื่องสุดท้ายที่ผมพูดก็คือเรื่องขอมนะครับเรื่องขอมเนี่ย พวกเรานะครับคนในพื้นที่นั้นเป็นคนพื้นที่มาก่อนอย่างเช่นอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ก็สร้างตั้งแต่ปีพศแปดตั้งแต่เขมรยังไม่ตั้งนะครับพศแปดนะครับ และเขาก็มีอาณาจักรของเขาตอนหลังเขาก็มาสร้าง เมืองสาเกตนครคือเมืองร้อยเอ็ดปัจจุบันอย่างนี้เป็นต้นตั้งแต่ก่อนที่จะมีสร้างเขมรหลังจากนั้นเขาก็ลงไป ไปสร้างนครวัดไปสร้างเวียงจันทร์นี่ก็คือคนมันหมุนเวียนไปเพราะฉะนั้นชาวขอมคือคนพื้นเมืองอีสาน และก็การสร้างปราสาทหินก็เชื่อว่าเป็นคนพื้นเมืองอีสานนะครับไม่ใช่เขมรเท่านั้นที่จะสร้างได้คนอีสานก็สามารถ คนคนอีสานโบราณก็สามารถสร้างได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับผมจึงเห็นว่า ในการที่จะทำเป็นมรดกโลกนั้น ผมไม่ได้เห็นด้วยหรอกครับที่จะเอา ตามแนวชายแดนไปขึ้นมรดกโลกขนาดตรงนี้มันยังมีปัญหาขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมว่าต้องทำให้เส้นเขตแดนมันชัดเจนก่อน มันจึงจะจึงจะสามารถไปทำเป็นมรดกโลกเรื่อง สันติภาพเรื่อง ความอยู่เย็นเป็นสุขใครก็ต้องการทั้งนั้นแต่ว่าถ้าไม่ชัดเจนมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ครับผมเองในฐานะที่เป็นชาวศรีสะเกษวันนี้ ก็เนื่องจากมีเวลาจำกัดนะครับทางพิธีกรก็ได้ยื่นจดหมายน้อยมาว่าขอให้สรุปดังนั้นผมจึงขอสรุปว่าณวันนี้ฝากทหารถ้าเขาใช้ ปืนจรวดวิ่งมา ควรใช้อะไรพี่น้อง ควรใช้เครื่องบินติดจรวดนำวิถีตามไล่ยิง เห็นด้วยไหมครับพี่น้อง นี่คือเราปกป้องผืนแผ่นดินเราไม่ได้ลุกลาน ชาวศรีสะเกษว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ไปอยากลุกลานใครแต่ถ้ามาแย่เราก่อนพี่น้องครับมันจำเป็นต้องทำ ประการที่สองก็คือ เรื่องของคุณอภิสิทธิ์หาทางลงให้ดีถ้าท่านหาทางลงไม่ดีท่านไม่ปรับครม.หรือท่านไม่ทำอะไรเลยท่านเตรียมไปอยู่แบกแดดได้ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์อรุณศักดิ์นะครับ อดีตศึกษานิเทศจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ พี่น้องคะพี่หมีคะตลอดระยะเวลาที่เราชุมนุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เพื่อที่จะทำความจริงทุกอย่างให้ปรากฏขึ้นเกี่ยวกับดินแดน